น้อมกราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ในสากลจักรวาล ในทุกๆพุทธเกษตร ในทุกๆดินแดนบริสุทธิ์ ในทุกๆดินแดน ตั้งแต่สมเด็จองค์ปฐมบรมจักรพรรดิ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ถึงองค์ปัจจุบัน องค์พระศากยมุนีพระสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ กราบ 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 บทที่ 28 บทการชักชวนและความตั้งใจของพระสมันตภัทรโพธิสัตว์ ในเวลานั้น พระสมันตภัทรโพธิสัตว์ ผู้มีชื่อเสียงในอภิญญา อันใช้ได้อย่างอิสระ ความสง่างาม และคุณความดี พร้อมด้วยพระมหาโพธิสัตว์จำนวนมากมาย ไม่มีขอบเขตจำกัด ไม่อาจบรรยายได้ ได้เดินทางมาจากทิศตะวันออก ทุกดินแดนที่ท่านผ่านมา สั่นสะเทือน ดอกบัวมณี โปรยปลายลงมา และมีการบรรเลงดนตรีต่างๆ มากมายหลายร้อยพันหมื่นล้านชนิดโดยตลอด นอกจากนี้ยังมีหมู่เทวดา นาค ยักษ์ คนธรรพ์ อสูร ครุฑ กินนร มโหระคะ มนุษย์ และอมนุษย์ จำนวนนับไม่ถ้วนได้ แวดล้อมท่านในที่ประชุมใหญ่ คนเหล่านี้ต่างแสดงให้เห็นความสง่างาม คุณความดี และพลังเหนือธรรมดา เมื่อพระสมณภัทรโพธิสัตว์ได้มาถึงเขาคิชกูฏในสหโลกธาตุ ท่านได้เข้าไปถวายอภิวาท แทบเบื้องยุคลบาทของพระศากยมุนีพุทธเจ้า กระทำทักษิณาวัตร3 รอบแล้ว ได้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า เมื่อข้าพระองค์อยู่ในพุทธเกษตรของพระพุทธเจ้า รัตนเตโชยุทธคตราช อันอยู่ห่างไกลจากที่นี่ ข้าพระองค์ได้ยินการเทศนาธรรมปุณฑริกสูตร ในสหโลกธาตุนี้ ข้าพระองค์พร้อมด้วยหมู่พระโพธิสัตว์มากมาย ไม่มีขอบเขตจำกัด หลายร้อยพันหมื่นล้าน จึงได้มาที่นี่ เพื่อที่จะได้สดับ และน้อมรับพระสูตรนี้ไว้ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงโปรดสอน พระสูตรนี้ แก่พวกข้าพระองค์ด้วยเถิด อันหนึ่ง สาธุชนชายและหญิง ในสมัยหลังจากพระตถาคตเจ้า เสด็จเข้าสู่ความดับแล้ว ทำอย่างไร พวกเขาจึงสามารถ ที่จะได้มาซึ่งธรรมปุณฑริกสูตรนี้พระเจ้าข้า พระพุทธเจ้า ได้ตรัสแก่พระสมณภัทรโพธิสัตว์ว่า ในสมัยหลังจาก พระตถาคตเจ้า ได้เสด็จเข้าสู่ความดับแล้ว ถ้าสาธุชน ชายและหญิงทั้งหลาย ทำเงื่อนไขสี่ประการ ให้สำเร็จได้แล้ว พวกเขาก็สามารถ ที่จะได้มา ซึ่งธรรมปุณฑริกสูตรนี้ ประการที่หนึ่ง พวกเขาจะต้องได้รับการคุ้มครอง และรักษา ไว้ในพระทัยของพระพุทธทั้งหลาย ประการที่สอง พวกเขาจะต้องปลูกฝัง รากเหง้าแห่งความดีไว้เสมอ ประการที่สาม พวกเขาจะต้องเข้าไปอยู่ในขั้นที่แน่นอน แห่งการเข้าถึงการตรัสรู้ ประการที่สี่ พวกเขาจะต้องเกิดความตั้งใจแน่วแน่ ที่จะช่วยสรรพสัตว์ทั้งหลาย ให้พ้นทุกข์ ในสมัยหลังจากพระตถาคตเจ้า เสด็จเข้าสู่ความดับแล้ว ถ้าสาธุชนชายและหญิงทั้งหลาย ได้ทำเงื่อนไขทั้งสี่ประการนี้ ให้สำเร็จได้ แล้ว พวกเขาจะได้พระสูตรนี้แน่นอน ในเวลานั้น พระสมันตภัทรโพธิสัตว์ ได้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ในสมัยชั่วร้ายและไม่บริสุทธิ์ แห่งสมัย500 ปีสุดท้าย ถ้ามีผู้ใดน้อมรับ และยึดถือพระสูตรนี้ ข้าพระองค์ จะปกป้องคุ้มครอง ให้เขาเป็นอิสระ จากความเสื่อม และอันตรายคอยดูว่าเขา จะได้รับความสงบ และความเงียบ และ ทำให้แน่ใจว่า จะไม่มีใคร คอยจ้องฉวยโอกาส จากความบกพร่องของเขาได้ ไม่มีมารบุตรมาร ธิดามารเสนามาร หรือผู้ที่ถูกมารสิง ไม่มียักษ์ ลากโสดกุมภัณฑ์ ปีศาจ กาลิยะ ปุตนะ เวตาล หรือสัตว์อื่นๆ ที่คอยทำความเดือดร้อนแก่มนุษย์ สามารถที่จะฉวยโอกาสทำอันตรายแก่เขาได้ ไม่ว่าคนผู้นั้น กำลังเดินหรือกำลังยืน ถ้าเขาอ่านและสวดพระสูตรนี้แล้ว ในเวลานั้น ข้าพระองค์ จะขี่ช้างเผือกหกงา พร้อมด้วยหมู่พระมหาโพธิสัตว์ จะมายังที่อยู่ของเขา ข้าพระองค์ จะแสดงตน ให้ปรากฏ ถวายทาน ให้การปกป้องคุ้มครอง และทำความสบายใจให้แก่เขา ข้าพระองค์กระทำอย่างนี้ เพราะว่าข้าพระองค์ ต้องการจะถวายเครื่องสักการะ แด่ธรรมปุณฑริกสูตรด้วย เวลาใด เขานั่งไต่ตองพิจารณาพระสูตรนี้ เวลานั้น ข้าพระองค์ ก็จะทรงช้างเผือกอย่างกษัตริย์ มาหาเขา และแสดงตนให้ปรากฏแก่เขาด้วย ถ้าคนผู้นั้น ลืมวลีหนึ่ง หรือคาถาหนึ่ง ของธรรมปุณฑริกสูตร ข้าพระองค์ จะบอกให้เขาทราบในทันที และร่วมกับเขา ในการอ่านและการสวด เผื่อว่าเขา จะได้รับความเข้าใจ ในเวลานั้น ผู้ที่รับ ยึดถือ อ่านและสวดธรรมปุณฑริกสูตรสามารถที่จะได้เห็นกายของข้าพระองค์ เมื่อเขาได้เห็นแล้ว เขาจะมีความปีติยินดียิ่งนัก แล้วเขาจะได้อุทิศตน ด้วยความขยันขันแข็ง ยิ่งกว่าเดิม เพราะว่าเมื่อเขาได้เห็นข้าพระองค์แล้ว ในทันทีเขาจะได้สมาธิ และธารณี ธารณีเหล่านี้ มีชื่อว่า ธารณียาวรตา โกตีสตสหัสวรตา สรวรุตโกสัลยา วรตา เขาจะได้ธรณีเช่นธรณีเหล่านี้ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ในสมัยข้างหน้า ในสมัยอันชั่วร้าย และไม่บริสุทธิ์ แห่งสมัย500 ปีสุดท้าย ถ้าบรรดาภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก หรืออุบาสิกา ผู้แสวงหา รับ ยึดถือ อ่าน สวด และคัดลอกสัทธรรมปุณฑริกสูตรนี้ และปรารถนา ที่จะปฏิบัติพระสูตรนี้แล้ว พวกเขาจะต้อง ปฏิบัติดังกล่าวอย่างมุมานะ และด้วยใจเดียวเป็นเวลา 21 วัน เมื่อครบ 21 วันแล้ว ข้าพระองค์ จะทรงช้างเผือกหกงา แวดล้อมด้วยพระโพธิสัตว์ จำนวนมากมาย และด้วยกายอันนี้ อันเป็นกายที่สรรพสัตว์ทั้งหลาย ยินดีที่จะได้เห็น ข้าพระองค์ จะสำแดงตน ให้ปรากฏแก่คนผู้นั้น และสอนพระธรรมแก่เขา นำการสั่งสอนคุณประโยชน์ และความปีติยินดีมาให้แก่เขา ข้าพระองค์จะ มอบธรณีมนต์ให้แก่เขาด้วย และเพราะว่า เมื่อเขาได้รับมนต์เหล่านี้แล้ว จะไม่มีอมนุษย์ตนใด สามารถทำอันตรายแก่เขาได้ หรือเขาจะไม่ถูกสตรีเพศ ใดล่อลวงให้ลุ่มหลง ข้าพระองค์ จะคุ้มครองเขาด้วยตนเองตลอดเวลา เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้า ขอพระองค์ ได้ทรงโปรดให้ข้าพระองค์ ได้ประกาศธารณีเหล่านี้เถิดพระเจ้าข้า ครั้นแล้ว ณเบื้องพระพักตร์ของพระพุทธเจ้า ท่านได้ประกาศมนต์เหล่านี้ดังนี้ อทันเท ทันทปติ ทันทวรเต ทันทกุสเล ทันทสุทะเล สุทะเล สุทลปติ พุทธปัสสยเน สรวะธารณิ อวรตนิ สรวะภัสสยวรตนิ สุอารวตนิ สังฆปริกสนิ สังฆนิลขตนิ อสังเค สังฆปะคเต ตริอัตถวะสังฆตุลยะ อะละเต ปัปเต สรวะสังฆสมติกันเต สรวะทลมะสุปริกสิเต สัตตวรุตโกสัลยนุกเต สิงหวิกริทิเต ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ถ้าพระโพธิสัตว์องค์ใดสามารถได้สดับธารณีเหล่านี้ เขาควรจะเข้าใจว่า นั่นเกิดจากอภิญญาของพระสมันตภัทร ถ้าเมื่อใด ธรรมปุณฑริกสูตรได้เผยแผ่ไปทั่วชมพูทวีป มีพวกที่น้อมรับ และยึดถือพระสูตรนี้ พวกเขาควรจะคิดกับตนเองดังนี้ ทั้งหมดนี้เป็นเพราะพลังและอิทธิฤทธิ์ของพระสมันตภัทรทั้งสิ้น ถ้ามีพวกที่รับ ยึดถือ อ่าน และสวดพระสูตรนี้ จดจำไว้อย่างถูกต้อง เข้าใจหลักการของพระสูตร และปฏิบัติตามที่พระสูตรได้สอนไว้แล้ว พวกเขาควรจะรู้ว่า พวกเขากำลังปฏิบัติ การปฏิบัติของพระสมันตภัทรนั่นเอง ภายใต้พระพุทธจำนวนมากมาย ไม่มีขอบเขตจำกัด พวกเขาจะได้ปลูกรากเหง้าที่ดี ไว้ลึกในพื้นดินแล้ว และพระตถาคตเจ้า จะทรงใช้พระหัตถ์ตบเบาๆบนศีรษะของพวกเขา ถ้าพวกเขาเพียงแต่ทำการคัดลอกพระสูตรเท่านั้น เมื่อพวกเขาสิ้นชีวิตลง พวกเขาจะเกิดใหม่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ในเวลานั้นจะมีหมู่เทพธิดา 84,000 องค์ มาบรรเลงเครื่องดนตรีทุกชนิด คอยต้อนรับ คนเช่นนั้นจะได้สวมมงกุฎทำด้วยวัตถุมีค่า7อย่าง และจะมีความรื่นเริงบันเทิงใจในหมู่เทพธิดาเหล่านั้น แล้วจะมีกว่านี้อีกสักเท่าใด ถ้าพวกเขา รับ ยึดถือ อ่าน และสวดพระสูตรนี้ จดจำอย่างถูกต้อง เข้าใจหลักการ ปฏิบัติตามที่พระสูตรได้สอนไว้ ถ้ามีคนที่รับ ยึดถือ อ่าน สวด และเข้าใจหลักการของพระสูตรนี้แล้ว เมื่อคนอย่างนี้สิ้นชีวิตลง พระพุทธ 1,000 พระองค์จะยื่นพระหัตถ์ออกมารับพวกเขาไว้ อันจะทำให้พวกเขาเป็นอิสระจากความกลัวทั้งปวง และคุ้มครองมิให้พวกเขาตกลงสู่อบายภูมิ แต่ในทันที พวกเขาจะมุ่งตรงไปยังสวรรค์ชั้นดุสิต อันเป็นที่สถิตของพระเมตไตรโพธิสัตว์โน่นเทียว พระเมตไตรโพธิสัตว์ ผู้ทรงมีมหาปุริสลักษณะ 32 ประการ และแวดล้อมอยู่ด้วยหมู่พระมหาโพธิสัตว์ พระองค์ทรงมีนางฟ้าบริวาร มากมายหลายร้อยพันหมื่นล้าน และคนเหล่านี้ จะได้เกิดใหม่ ในท่ามกลางพวกเขา นั่นคือผลบุญและประโยชน์ที่พวกเขาจะพึงได้รับ เพราะฉะนั้น ท่านผู้มีปัญญาทั้งหลาย ควรจะตั้งใจคัดลอกด้วยตนเอง หรือทำให้ผู้อื่นคัดลอก ควรจะรับ ยึดถือ อ่าน และสวด จดจำไว้อย่างถูกต้อง และปฏิบัติตามที่พระสูตรนี้ได้สอนไว้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ดังนั้น ในเวลานี้ ข้าพระองค์ จะใช้อภิญญาปกป้องคุ้มครองพระสูตรนี้ และหลังจากพระตถาคตเจ้า เสด็จเข้าสู่ความดับแล้ว ข้าพระองค์ จะทำให้พระสูตรนี้เผยแผ่กว้างไกลไปทั่วชมพูทวีป และจะคอยดูแล มิให้สิ้นสุดหยุดลงได้พระเจ้าข้า ในเวลานั้น พระศากยมุนีพุทธเจ้า ได้ตรัสสรรเสริญ ด้วยพระดำรัสนี้ว่า ดีมาก ดีมาก สมณภัทร ท่านสามารถคุ้มครองและช่วยเหลือพระสูตรนี้ และยังจะช่วยให้สรรพสัตว์มากมาย ได้รับความสงบ ความสุข และผลประโยชน์ ท่านได้มาซึ่งบุญกุศล อันไม่อาจคาดคะเนได้ และมหาเมตตา และมหากรุณา อันลึกซึ้งเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากในอดีตกาลอันนานไกล ท่านได้แสดงความปรารถนา ในอนุตตรสัมมาสัมโพธิ และยังได้ตั้งปณิธาน ที่จะใช้อภิญญาของท่าน คอยปกป้อง และคุ้มครองพระสูตรนี้ และเราก็จะใช้อภิญญาของเรา ปกป้องคุ้มครอง ผู้ที่สามารถน้อมรับ และยึดถือนามของพระสมณภัทรโพธิสัตว์ด้วย สมณภัทร ถ้ามีพวกที่รับ ยึดถือ อ่าน สวดพระสูตรนี้ จดจำไว้อย่างถูกต้อง ปฏิบัติตาม และคัดลอกพระสูตรนี้แล้ว ท่านควรจะทราบว่า คนเช่นนั้น จะได้เห็นพระศากยมุนีพุทธเจ้ามาแล้ว มันเป็นดังว่า พวกเขาได้สดับ พระสูตรนี้มาโดยตรงจากพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า ท่านควรจะทราบว่า คนเช่นนั้น ได้ถวายทาน แด่พระศากยมุนีพุทธเจ้ามาแล้ว ท่านควรจะทราบว่า คนเช่นนั้น ได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าแล้ว ว่าผู้เป็นเลิศ ท่านควรจะทราบว่า คนเช่นนั้นได้ถูกตบศีรษะเบาๆแล้วโดยพระศากยมุนีพุทธเจ้า ท่านควรจะทราบว่า คนเช่นนั้น ได้รับการปกคลุมไว้แล้ว ด้วยจีวรของพระศากยมุนีพุทธเจ้า พวกเขา จะไม่มีความโลภ หรือยึดติดอยู่กับโลกิยสุขอีกต่อไป พวกเขาจะไม่นิยม ในคัมภีร์ หรือวรรณคดีใดๆ ที่ไม่เป็นพุทธธรรม พวกเขาจะไม่ยินดี ในการสมาคมกับคนเช่นนั้น หรือกับคนที่มีอาชีพอันเป็นบาป เช่น คนฆ่าสัตว์ คนเลี้ยงหมู คนเลี้ยงแกะ หรือเลี้ยงไก่ หรือเลี้ยงหมา หรือพวกพ่อเราแม่เรา คนเหล่านี้ จะมีความซื่อสัตย์ และมีความเที่ยงตรงในใจ และในเจตนา มีความจำถูกต้องแม่นยำ และจะมีพลังแห่งบุญกุศล พวกเขาจะไม่ถูกรบกวน ด้วยพิษร้ายทั้งสาม หรือจะไม่ถูกรบกวน ด้วยความริษยา ความสำคัญตนเอง ความทะนงตัว หรือความหยิ่งยโส คนเหล่านี้จะมีความปรารถนาน้อย จะถูกทำให้พอใจ ได้อย่างง่ายๆ และจะรู้ว่า จะปฏิบัติ การปฏิบัติของพระสมณภัทรอย่างไร สมณภัทร หลังจากพระตถาคตเจ้า เสด็จเข้าสู่ความดับแล้ว ในสมัย500 ปีสุดท้าย ถ้าท่านเห็นผู้ใด รับ ยึดถือ อ่าน และสวดธรรมปุณฑริกสูตร ท่านควรจะคิดกับตนเองดังนี้ อีกไม่นาน คนผู้นี้ จะไปถึงสถานแห่งการปฏิบัติ พิชิตหมู่มาร และบรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิ เขาจะหมุนจักรแห่งธรรม ตีกลองแห่งธรรม เป่าสังแห่งธรรม และหลั่งฝนแห่งธรรม เขามีค่า ควรแก่การนั่ง เหนือสีหบัลลังก์ แห่งธรรมในท่ามกลางที่ประชุมใหญ่ แห่งเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย สมันตภัท ในสมัยข้างหน้า ถ้ามีพวกที่รับ ยึดถือ อ่าน และสวดพระสูตรนี้แล้ว คนเช่นนั้น จะไม่มีความโลภ หรือยึดติดในเครื่องนุ่งห่ม เครื่องนอน อาหารและเครื่องดื่ม หรือของจำเป็นใช้ในชีวิตประจำวันอื่นๆ อีกต่อไป ความปรารถนาของพวกเขา จะไม่ไร้ผล และในชาตินี้ จะได้รับ แต่ผลตอบแทนแห่งความโชคดี ถ้ามีผู้ใด ดูถูก หรือเหยียดหยามพวกเขา ด้วยการกล่าวว่า แกมันเป็นเพียงไอ้คนบ้า ไม่มีประโยชน์อะไร ที่แกจะปฏิบัติ การปฏิบัติเหล่านี้ ในที่สุด แกก็จะไม่ได้รับอะไรเลย ดังนี้แล้ว คนผู้นั้น จะได้รับโทษ แห่งบาปของเขา ด้วยการไปเกิดใหม่ ไม่มีตาชาติแล้วชาติเล่า ถ้ามีผู้ใด บริจาคทานแก่พวกเขา และกล่าวสรรเสริญพวกเขาแล้ว เขาผู้นั้น จะได้รับผลตอบแทนชนิดที่เห็นได้ชัด ในชาติปัจจุบันนี้ ถ้าผู้ใด ได้เห็นคนที่รับ และยึดถือพระสูตรนี้แล้ว พยายามที่จะเปิดเผยความผิด หรือความชั่วของคนผู้นั้น ไม่ว่าเรื่องที่พูด จะเป็นจริงหรือเป็นเท็จก็ตาม ในชาติปัจจุบันนี้ เขาจะได้รับความทุกข์ทรมาน ด้วยโรคเรื้อนน้ำเต้า ถ้าผู้ใด ดูถูก หรือหัวเราะเยาะ คนผู้นั้นแล้ว ในชาติแล้วชาติเล่า เขาจะเกิดมามีฟันหัก หรือฟันห่าง ริมฝีปากน่าเกลียด จมูกแฟบ แขนขาบิดเก หรือพิการ และตาเหล ร่างกายของเขา จะมีกลิ่นเหม็น มีแผลผุพอง น้ำเลือดน้ำหนองไหล และจะทรมาน ด้วยโรคท้องมาร หายใจหอบถี่ และเต็มไปด้วยโรคร้ายอื่นๆทุกชนิด เพราะฉะนั้น สมันตภัท ถ้าท่านเห็นผู้ใด ที่รับ และยึดถือพระสูตรนี้ ท่านจะต้องรีบลุกขึ้น ต้อนรับเขาแต่ไกล แสดงความเคารพนับถือ เขาให้เหมือนกับ ท่านกระทำต่อพระพุทธเจ้าทีเดียว เมื่อบทการชักชวน และความตั้งใจ พระสมณภัทรโพธิสัตว์นี้ ได้สอนจบลงแล้ว พระโพธิสัตว์มากมาย ไม่มีขอบเขตจำกัด ดังเม็ดทรายในแม่น้ำคงคา ได้ธรณี อันทำให้พวกเขา สามารถที่จะจดจำคำสอน ได้ร้อยพันหมื่นล้านเที่ยว และพระโพธิสัตว์มากมาย เท่าเม็ดธุลีใน 3,000 พันใหญ่โลกธาตุได้ทำมรรค ของพระสมันตภัทร ให้สมบูรณ์ เมื่อพระพุทธเจ้า ได้เทศนาพระสูตรนี้จบแล้ว พระสมณภัทรและพระโพธิสัตว์อื่นๆ พระสารีบุตร และพระสาวกอื่นๆ รวมทั้งเหล่าเทวดา นาค มนุษย์ และอมนุษย์ สมาชิกทั้งหมด แห่งที่ประชุมใหญ่ ต่างเต็มตื้น ไปด้วยความปีติยินดียิ่งนัก ทั้งหมดได้น้อมรับ และยึดถือพระโอวาทของพระพุทธเจ้า ครั้นแล้วต่างได้ถวายบังคมลา พระพุทธองค์ถอยออกไป จบ บทที่ 28 บทการชักชวนและความตั้งใจ ของพระสมันตภัทรโพธิสัตว์